ก็ถือว่าเกือบเสร็จแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์สมาคมมวยปล้ำจำลองในเกม WWE ทู เค ทเวนตี้ ครับ ภาค สองพันยี่สิบ อ่ะ ผมมีหลักฐานให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวจะหาว่าพูดไปแบบว่าเดี๋ยวไม่เป็นจริงนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้จะว่างเปล่านะครับ มีแค่สมาคมเดียว ก็คือผมได้ชื่อสมาคมแล้วนะครับ ชื่อว่า DWE นะครับ หรือชื่อเต็มครับ Dream Wrestling Ever หรือ Forever ก็ได้นะครับ เป็นสมาคมที่มีนักมวยปล้ำเป็นตัวละครสร้างทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ ให้ดูนักมวยปล้ำของค่ายผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้โหลดมาเล่นๆ อ่ะ หลังจากนี้ครับ มากันที่คนแรกนะครับ อ่า ชื่อว่าบังคารีมนะครับ มาจากอินเดียครับ เดี๋ยวจะเล่าแบบว่าเนื้อเรื่อง story ของแต่ละคนให้ได้รับชมรับฟังกันเลยนะครับ คือบังคารีมเนี่ยเขาก็เป็นคนอินเดียธรรมดานี่แหละ เขาไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำแต่อย่างใดนะครับ คือเขาเนี่ย มาที่เมืองไทยนะครับ มาขายโรตีนั่นแหละ ก็เหมือนอาบังที่ขายโรตีทั่วไปนั่นแหละ แต่ความพิเศษของบังคารีมครับ คือแกเนี่ยทำงานอยู่ที่เมืองไทยขายโรตีมาสิบกว่าปีนะครับ ทำมาตั้งแต่ประมาณอายุสิบห้าแล้วนะครับ ก็มีเงินเก็บนะครับ แล้วก็สะสมประสบการณ์การขายโรตีของบังแกเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบว่าเป็นพ่อค้าโรตีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยนะฮะ นี่ไอที่เห็นแกใส่สร้อยทองสร้อยทองอะไรเนี่ยคืออันนี้คือเงินที่แกได้มาจากการทำงานตลอดเกือบยี่สิบปีของแกนะครับ อ่าแล้วบังคารีมมีความเกี่ยวข้องกับสมาคม DWE ยังไง ก็คือในช่วงระยะหลังๆเนี่ย ผมมองว่าบังคารีมแกคิดว่า เออแกเบื่ออาชีพที่แกทำนะครับ คือแกก็แกก็ภูมิใจแล้วแหละที่แกเนี่ยได้ดิบได้ดีมีทุกวันนี้เพราะว่าขายโรตีนะครับ แต่เขาเนี่ยอยากจะหาอะไรทำที่มันแปลกใหม่นะครับ ก็เลยเห็นว่าสมาคมมวยปล้ำจำลองเนี่ยอย่าง DWE เนี่ยได้เปิดขึ้นมา แกก็เลยหันมาเล่นมวยปล้ำนะครับ แกไม่ใช่แบบว่านักมวยปล้ำมืออาชีพ แต่แกก็อยากจะลองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนี้นะครับ ก็เลยได้เข้ามาเซ็นสัญญานะครับผม บังคารีมครับ อันนี้ก็อาจจะดูมั่วๆซั่วๆไปหน่อยเพราะว่า <laughs> ผมแต่ง story สดๆตรงนี้เลยนะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังก็ได้ อันนี้เป็นการแนะนำตัวละครกันก่อนเพื่อให้แบบว่าคนดูเนี่ยมีความเอ่ออินกับตัวละครกับเนื้อเรื่องของภูมิหลังแต่ละคนนะครับ ว่าทำไมถึงมาเข้าร่วมกับสมาคมนี้นะฮะ ต่อมาครับคนที่สองครับผม อันนี้เป็นคนไทยครับ เห็นอ้วนจำม่ำขนาดนี้เป็นคนไทยนะฮะ เขาชื่อว่าบิ๊กโจครับ หรือชื่อโจอี้ครับ ชื่อจริงก็จิรศักดิ์การุณนะครับผม จากกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นหนุ่มน้อยครับที่ชื่นชอบมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กครับ ดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นแหละมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เห็นว่าทางสมาคม DWE เนี่ยเปิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย ก็เลยลงสมัครเข้ามานะครับผม ก็เนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับสำหรับ Big Joe นะครับ คนต่อมาครับ Booms ไม่ใช่ Boom นะฮะ Booms ต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคนไทยนะครับ ชื่อ Boom นะครับ ไม่เปิดเผยชื่อจริงนามสกุลนะครับ เพราะว่าเขาใช้ชื่อ Booms นะครับผม ที่มาที่ไปอาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมแต่งสดนะฮะ อันนี้บูมนะครับก็เป็นคนไทยนะครับ มาจากแถวภาคอีสานนะครับ มาจากหนองคายนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ ดูหน้าก็รู้แล้ว ฝรั่งแน่นอนครับ คริส คาเมรอนนะครับ คนนี้เขามาจากอเมริกาครับผม United States อเมริกาครับ ยู เอส เอ อ่ามาจากเมืองนิวยอร์กนะครับผมที่บรุกลินครับ อ่าหลายคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย คือมาปล้ำที่ไทยทำไมล่ะ ทำไมไม่ไปปล้ำที่แถวที่ตัวเองอยู่ อ่า มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับ <laughs> ก็คือในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตาคริสแกเนี่ยมาเที่ยวครับ มาเที่ยวประเทศไทย แล้วณตอนนั้นที่แกมาเที่ยวเนี่ย ต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เกิดโควิด สิบเก้า ครับ ใช่แล้วครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ใครที่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย คือเขาให้กักตัวอยู่ที่นั่นครับ เขาไม่ให้กลับบ้านนะครับ ก็เลยติดแงกอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ บวกกับอาชีพเดิมแกเป็นนักบาสนะครับ แกเนี่ยตัวใหญ่ตัวสูงนะครับ แกเป็นนักบาสด้วยอยู่ที่อเมริกา แกไม่ใช่นักมวยปล้ำนะครับ ด้วยความที่บาสเกตบอลในไทยมันไม่ค่อยบูมเท่าไหร่นะครับ แกก็เลย เอ่อ ไปสะดุดเตะตากับสมาคมมวยปล้ำ DWE ครับ แกก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ จากนักบาสเนี่ย คือก็มีแบบ อันนี้เป็นความจริงเลยนะว่าเอ่อนักนักบาสต่างประเทศเนี่ยที่มาเป็นนักมวยปล้ำก็มีนะครับ ก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แกก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่ก็แค่แกไม่ได้ปล้ำให้กับสมาคมที่แบบดังๆในต่างประเทศนะครับ แกมาปล้ำเดบิวต์เป็นนักมวยปล้ำจากนักบาสเนี่ยมาเป็นนักมวยปล้ำให้กับสมาคมนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกของอาชีพนักมวยปล้ำของแกด้วยนะครับ คริส คาเมรอน คนต่อมาครับ คนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นนักมวยปล้ำก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าเขาเป็นครูฝึกอยู่ที่ DWE นะครับ ชื่อว่าโค้ชเทพหรือครูเทพนั่นเองนะครับ โดยครูเทพเนี่ยก็เป็นอาจารย์นะครับ ด้านพละศึกษาของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นอาจารย์สอนทั่วไปตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยนะฮะ บวกกับว่า แกเนี่ยก็เป็นแฟนมวยปล้ำอีกคนหนึ่ง แกเนี่ยสามารถสอนได้ทุกกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล มวย คิกบ็อกซิ่ง มวยปล้ำ เออ สอนได้ทุกกีฬานะครับ ว่ายน้ำอะไรก็ได้นะครับ กระโดดไกลอะไรแกก็สอนได้หมดนะครับ ครูเทพ โค้ชเทพ ก็เลย หันมา เป็นเขาเรียกว่าอะไร โค้ชหรือครูฝึกของที่ DWE นะครับผม ก็ในเรื่องประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าแกใน ศึกสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าแกจะอยู่เบื้องหลังซะมากกว่า เป็นแบบเป็นตัวละครคอยชี้นำคอยสอนทักษะมวยปล้ำให้แก่นักมวยปล้ำคนอื่นๆในค่ายนะฮะ ต่อมาครับ เจมส์เมเจอร์ครับ คนนี้หน้ากับชื่ออาจจะเหมือนฝรั่งนะครับ แต่ที่จริงแกเป็นคนไทยนะครับ ชื่อว่าเจมส์นะครับผม โดยเจมส์เนี่ยเป็นหนุ่มมหาลัยนะฮะ มีความที่ ชอบมวยปล้ำเหมือนกัน เหมือนกับส่วนใหญ่ที่มันอยู่เนี่ยก็มีความเป็นชอบมวยปล้ำอยู่ในตัวนะฮะ โดยเจมส์เมเจอร์เนี่ยเขาก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักมายากล นะครับ แต่ คือพัด อีท่าไหนไม่รู้ครับ มาเป็นนักมวยปล้ำเฉย เพราะว่าเพื่อนของแกเนี่ยมาเป็นนักมวยปล้ำที่นี่เหมือนกัน แกก็เลยตามเพื่อนแกมานะครับ ง่ายๆเลยคือตามเพื่อนมาที่นี่นะครับ คนต่อมาครับ เจ เค ซี อันนี้ยังไม่บอกว่าย่อมาจากอะไรนะ เพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำข้อมูล เดี๋ยวค่อยไปทำรีเสิร์ชเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอวันจริง เดี๋ยวรอปล่อยศึกจริงก่อน เดี๋ยวค่อยทำข้อมูลแบบเจาะรายละเอียด อันนี้ อันนี้มาเล่าให้ แล้วก็มาปูพื้นให้ ให้ได้ชมกันก่อนว่ามันมีใครบ้างนะครับ เจ เค ซี ก็เป็นนักปล้ำคนไทยเหมือนกันนะฮะ ก็ สไตล์ของเขาเนี่ยชอบ มวยปล้ำนะครับของลูชานะครับ คือในช่วงที่แกยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ แกยังเรียนอยู่นะคือแกก็ไปศึกษาไปทำงานไป work and travel ที่เม็กซิโกนะครับ ด้วยความที่แกไปทำงานที่นั่นครับ พูดถึงเม็กซิโกเนี่ย หลายคนก็คงจะนึกถึงมวยปล้ำลูชาลิเบรนะครับ เป็นมวยปล้ำใส่หน้ากากนะครับ เป็นสไตล์ของเม็กซิโกเม็กซิกันที่นั่นนะฮะ โดย เจ เค ซี เนี่ย แกก็ได้รับอิทธิพลได้รับความนิยมมาจากตรงนั้น แกก็เลยชื่นชอบทางนั้นเป็นพิเศษนะครับ สไตล์อย่างนั้นนะฮะ เหินหาวแกก็ชอบนะครับ โดยหลังจากที่แกกลับมาจากเม็กซิโกเรียนจบมาเนี่ย แกก็มาเปิดอาหารเม็กซิกันขายที่โรงเรียน เอ้ย ไม่ใช่ ขายแถวบ้าน ก็ที่โรงเรียนนั่นแหละนะครับ มาขายแถวหน้าโรงเรียนนะครับ จากนั้นครับ ด้วยความที่เห็นใบประกาศของสมาคม DWE แกก็เลยตัดสินใจครับ บวกกับที่แกไปศึกษาเคยไปปล้ำแบบนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ปล้ำจริงจังแบบไปเรียนรู้ทักษะของที่นู่นมา ก็เลยอยากจะใช้ทักษะที่แกได้เรียนมา เอามาใช้กับสมาคม DWE นะครับ ต่อมาครับ อันนี้มาจากออสเตรเลียนะครับ ชื่อว่าลุคดอส แกเนี่ยเป็นพนักงานนะครับ ที่ออสเตรเลียเป็นพนักงานขับรถบรรทุก แต่ด้วยที่แบบว่าแกเนี่ยมาเที่ยวไทย แล้วแกเนี่ยเป็นคนที่แบบเมานะครับ เมาหนักมากจนแบบไม่มีตังค์กลับบ้านนะครับ แกก็เลยตัดสินใจครับ มาปล้ำเพื่อหาเงินกลับบ้านที่ออสเตรเลียนะครับ คือก่อนหน้านี้แกมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ มากับเพื่อนฝูงอะไรที่โรงงานนี่แหละนะครับ แล้วก็มาปุ๊บเมาครับ หมดเนื้อหมดตัวครับ พาสปอร์ตอะไรก็หมดอายุไม่ได้ต่อไม่มีอะไรต่อเลยนะครับ แกก็เลยอยู่ติดที่ประเทศไทยครับ <laughs> ก็เลยต้องมาหาเงินเก็บเงินไปกลับบ้านครับ ไม่ง่ายครับที่แกมาปล้ำมวยปล้ำ ต่อมาครับ อาจจะดูดุดันไปหน่อย แต่นี่คือคนไทยครับ แมดแมนแดนครับ คนนี้ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุอะไรไว้เลยนะครับ ในเอกสารก็ระบุแค่ว่าชื่อแมดแมนแดนนะครับ แต่ระบุว่ามาจากประเทศไทยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้รับจากแมดแมนแดนนะครับ ต่อไปครับ คนนี้จะอ่านว่ามาแซมแม็กซ์แอมหรือจะอ่านว่าแม็กซ์ก็ได้นะครับ คือคนไทยเหมือนกันครับ คนนี้ครับเขาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เคยไปเข้าร่วมกับมวยปล้ำทางญี่ปุ่นด้วยนะครับ พอกลับมาเนี่ยก็อยากจะใช้ทักษะของนักมวยปล้ำเอ่อโปเรสึนะครับ ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นมวยปล้ำญี่ปุ่นนั่นแหละ อยากจะเอามาใช้กับที่มวยปล้ำไทยนะฮะ แม็กซ์นะครับ อ่ะต่อมาครับ ดูโหดๆอย่างนี้นี่คนไทยเหมือนกันครับ ชื่อไม้บอมเบอร์ครับ หรือลุงไม้ไม้บึ้มครับ ไม้บึ้มนะ อันนี้แกเป็นช่างสักนะฮะ story เป็นช่างสักดูจากเนื้อตัวก็น่าจะรู้กันนะครับ เพราะว่าโอ้โห <coughs> โอ้ย ขอโทษครับ <laughs> ไอ เพราะว่าดูจากตรงตัวนี่ตรงแขนตรงอกนี่โอ้โห ลายมาเลยนะฮะ ด้วยความที่แกเนี่ยเป็นช่างสักอินเตอร์ครับ เคยสักให้กับนักมวยปล้ำชื่อดังมาหลายคนแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แกจะไม่ค่อยเปิดเผยว่าแกสักให้ใครนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าแกสักให้คนดังนะครับ ไปไปมาๆเนี่ย แกก็ได้สักให้กับนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ดังมากนะครับ แต่แกก็ไม่บอกอีกแล้วว่าแกสักให้ใครนะครับ โดยนักมวยปล้ำคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ชื่นชมว่าแกเนี่ยสักดีนะ เออ แล้วก็เห็นว่ามีแววครับ ชวนมาครับ ไปเที่ยวอเมริกาครับ ไปสักให้กับนักมวยปล้ำคนนั้นที่อเมริกาครับ จากนั้นครับ ก็แกก็เอาด้วยครับ ก็บินตามไปสักให้ถึงนู่นเลยครับที่อเมริกา นะครับ สักหลายลายเหมือนกัน หลังจากที่แกอยู่ที่อเมริกาใช่ไหม แกก็ไปเที่ยวครับ ก็ไปตามดูมวยปล้ำนะครับ หลายที่ครับ แกก็เลยซึมซับมา พอหลังจากที่เสร็จงานกับนักมวยปล้ำคนนั้นสักอะไรเสร็จเนี่ย กลับมาก็มาเปิดร้านตามเดิม แต่แกมีความคิดที่เปลี่ยนไปครับ นั่นก็คือ แกอยากจะเป็นนักมวยปล้ำนะครับ แกก็เลยได้เข้าฝึกนะครับ กับ DWE นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมวยปล้ำในครั้งแรกของชีวิตแกด้วยนะครับ ไม้บึ้มครับ ลุงไม้ฮะ ไม้บอมเบอร์ คนนี้ครับ บอกได้เลยว่าดูผอมกระหล่องกระแหล่งนะครับ เขาไม่ใช่นักมวยปล้ำแล้วหนึ่งฮะ เขาคือ ผู้บริหารของสมาคม DWE Dream Wrestling Ever นะครับ เขาชื่อมนเทียนจิตการุณหรือจิตการันก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะเรียกเลยนะครับ จะจิตการุณหรือจิตการันก็ได้นะฮะ ไม่มีถูกไม่มีผิด โดยคุณมนเทียนนะครับ เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ออกทุนแล้วก็คอยจัดหาสปอนเซอร์ คอยจัดหาทุนอะไรมาเปิดให้กับสมาคมนี้นะครับ ถ้าไม่มีคุณมนเทียนจิตการุณนะครับ ก็คงไม่มีสมาคม DWE นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเขาเรียกเป็นผู้บริหารซะมากกว่านะครับ อาจจะไม่ค่อยโผล่หน้าโผล่ตามาเหมือนกับโค้ชเทพนะครับ ก็จะเป็นทำงานบริหารไปนะฮะ ก็ขอขอบคุณลุงมนเทียนจิตการุณด้วยนะครับ ผู้บริหารสูงสุดของ DWE ต่อมาครับ อันนี้คนไทยครับ นักสู้ underground ครับ ใต้ดินนะฮะ อันนี้คือเขาก็ไม่ใช่นักมวยปล้ำมาก่อนนะครับ เขาเป็นนักสู้ street นะครับ ตาม underground ตามใต้ดินครับ เป็นมวยเถื่อนนั่นแหละนะครับ จากนั้นครับแกก็ได้ถูกลุงมนเทียนหรือคุณมนเทียนจิตการุณเนี่ย เจ้าของ E เอ้ย เจ้าของ DWE เนี่ย เชิญชวนมานะ เพราะว่าเห็นแววแบบ โอ้โห มันต่อยสนักหน่วงเลย น่าจะมามวยปล้ำน่าจะสบายๆนะครับ และเขาก็คือพยัคฆ์นะครับ พยัคฆ์เนี่ยก็ได้ถูกเชิญนะครับ ได้โดนทาบทามมา ก็เลยตกลงครับ เปลี่ยนจากใต้ดินเนี่ยมาอยู่บนดินนะครับ มาอยู่บนสังเวียนเวทีที่แบบเป็นสังเวียนผ้าใบนะฮะ ต่อมาครับ จากออสเตรเลีย นักมวยปล้ำนะครับ หน้ากากครับ ไรเดนครับ คนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมากนะ เพราะว่าผมคิดเนื้อเรื่อง story ไม่ทันนะฮะ แต่เอาเป็นว่าคนนี้ครับ เขาเป็นนักมวยปล้ำที่ไม่ค่อยพูดนะครับ ส่วนใหญ่เน้นปล้ำเสร็จก็กลับบ้านรับงานค่าตัวกลับบ้านนะฮะ เป็นนักมวยปล้ำที่เรียกว่าเอ่อลึกลับก็ได้นะครับสำหรับไรเดน คนต่อมาครับ รอนเอ็ดการ์ครับ อันนี้ฝรั่งครับ มาจากอเมริกาครับ คนนี้คือเขาเป็นนักมวยปล้ำนะครับ แต่ไม่ดังนะครับ อยู่ที่อเมริกาเนี่ยไม่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เป็นนักมวยปล้ำ no name ครับ อินดี้นั่นแหละ ปล้ำไปทั่วสมาคมนะครับ สุดท้ายครับ ก็มาที่ประเทศไทย มาเสี่ยงชะตาครับ มาลองดูว่าที่นี่จะเป็นจุดให้เขาได้แจ้งเกิดหรือเปล่านะครับ รอนเอ็ดการ์ครับ ต่อมาครับ ฝรั่งอีกคนนึงครับ ชอนเฮกเตอร์ครับ คนนี้ก็พอๆกับพยัคฆ์เลยนะครับ หรือว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นคู่แข่งหรือคู่ปรับตลอดกาลของพยัคฆ์ก็ได้ เพราะว่าชอนเฮกเตอร์เนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำจากอเมริกาก็จริงครับ แต่เขามาชกใต้ดินนะครับ underground มาสังเวียนเดียวกับพยัคฆ์นั่นแหละนะครับ เคยประมือกันแล้วครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ชอนเฮกเตอร์เนี่ยก็ได้ถูกมนเทียนเนี่ยทาบทามมาเหมือนกันนะฮะ พอๆกับพยัคฆ์เลย ก็เลยยอมก็เพราะว่าพยัคฆ์แกย้ายมานี่ แกก็เลยย้ายตามมาครับ นั่นแหละฮะ ก็คงจะได้ประมือกันสักวันหนึ่งครับ ระหว่างชอนเฮกเตอร์กับพยัคฆ์นะครับ ต่อมาครับ คนไทยครับ Sunrise ครับ หรือจะเรียกว่าซันก็ได้นะครับ ซันนี้ก็เป็นลูกชายนะครับของโค้ชเทพหรือครูเทพของเรานั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ story ของ Sunrise นะครับ เป็นลูกของโค้ชนะครับ อยากจะลองมวยปล้ำดูก็เลยมาอยู่สังกัดที่พ่อดูแลนะครับ ต่อมาครับคนนี้ครับ จากญี่ปุ่นฮะ ทาคุมิครับ ทาคุมินี่ไม่ใช่ชื่อคนครับ แต่เป็นชื่อซอสนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยกินซอสทาคุมิเนี่ยก็จะ get มุกนี้นะครับ โดยทาคุมิเนี่ยก็เป็นมวยปล้ำจากญี่ปุ่นครับ ถูกติดต่อไปโดยโค้ชเทพนะครับ ว่าให้มาปล้ำที่ DWE ไหมนะครับ เผื่อที่จะแบบมาเผยแพร่มวยปล้ำญี่ปุ่นในประเทศไทยให้มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ ทาคุมิแกก็ตบปากรับคำเข้ามาที่นี่นะครับ ทาคุมิฮะ ต่อมาครับ ใส่หน้ากากอย่างนี้ครับ ไม่ใช่นักมวยปล้ำลูชานะครับ ไม่ใช่นักมวยปล้ำเม็กซิโก เม็กซิกัน สเปน หรืออะไรแต่อย่างไรนะฮะ คนไทยครับ ตะวันลูชาครับ คือตะวันเนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อ เจ เค ซี นะครับ ที่มีประสบการณ์กับนักมวยปล้ำเม็กซิโก เม็กซิกัน ลูชานะฮะ โดยตะวันเนี่ยจะต่างกับ เจ เค ซี เจ เค ซี คือแกเนี่ยจะไปทำงานไปเรียนรู้อยู่ที่นู่น แต่ตะวันเนี่ยเขาศึกษาทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ มวย มวยปล้ำลูชาเนี่ย ก็เลยแบบมีทักษะคนละแบบนะครับ โดย เจ เค ซี เนี่ยจะได้ประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงแบบสัมผัสได้จริงนะครับ ส่วนตะวันเนี่ยจะสัมผัสแค่ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสื่อแค่นั้นนะครับ แล้วก็เอามาลองปฏิบัติตามแบบเลียนแบบดูนะครับ ก็เลยมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ แต่โดยรวมก็คือมีความคลั่งไคล้เหมือนกันนะฮะ ระหว่าง เจ เค ซี กับตะวันลูชานะครับ ต่อมาครับ ทศไททันครับ หรืออีกชื่อหนึ่งครับ ทศพรครับ ดีเอี่ยมนะครับ ทศพรดีเอี่ยม เบื้องหลังเนี่ยนะครับ ภูมิหลังเนี่ยเขาเป็นนักกีฬามวยปล้ำนะครับ เหรียญทอง จะเรียกว่าเหรียญทองก็ไม่ใช่ครับ นักมวยปล้ำกีฬาเหรียญทองแดงนะฮะ เป็นทองครับ แต่เป็นทองแดง คือได้ที่สามของการแข่งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เข้าร่วมมาครับ ได้ที่สามก็ถือว่าดีนะครับ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยได้นะฮะ คนต่อมาครับ อันนี้จะเรียกว่าคนไทยก็ไม่ใช่ครับ แต่เขาอยู่ที่ประเทศไทยครับ เขาเป็นคนป่าซาไกครับ อยู่แถวพัทลุงแถวเมืองตรังนะฮะ อยู่ภาคใต้ครับ อยู่ในป่าครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ไม่ทราบข้อมูลว่าเขาเป็นคนประเทศอะไร แต่เขาอยู่ประเทศไทยนะฮะ แต่ชาติกำเนิดไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ อาจจะมาจากเกาะซามวนหรือย้ายเข้ามาหรืออะไรก็ได้นะฮะ เพราะว่าสตอรี่ผมคิดไม่ทัน เออนั่นแหละครับเขาชื่อ Wild Man ครับหรือคนป่านั่นเองนะครับชื่อตรงๆเลยนะครับ คนนี้บอกว่าเลยว่าลึกลับครับลึกลับข้อมูลนี่ขนาดกรอกใบสมัครเขายังไม่รู้เลยว่ากรอกใบสมัครคืออะไรชื่อเขายังเขียนไม่ถูกเลยนะฮะ เวลาบอกชื่อก็อู้โอ อะไรประมาณเนี้ยนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเขียนว่าเป็น Wild Man ซะเลยนะครับเป็นคนป่าไปเลยนะฮะ <laughs> เออแล้วพอปล้ำจริงจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมเนี่ยนะฮะ Wild Man อ่ะต่อมาครับน่าจะคนสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ แซกกี้ครับคนไทยฮะ อันนี้ story ง่ายๆเลยครับเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับพนักงานออฟฟิศนะครับเบื่อแล้วครับลาออกฮะ โดนเจ้านายกดขี่ครับ ทำงานก็ไม่มีความก้าวหน้าเลยครับอันนี้คือมนุษย์เงินเดือนขนาดแท้เลยครับ ได้มาก็ไปใช้จ่ายค่ารถค่าไฟค่าเน็ตค่าน้ำค่านู่นค่านี่ฮะโอ้โห ไม่พอครับใช้แบบเดือนชนเดือนนะฮะ ต้องกินมาม่าทุกเดือนนะครับผม โดยแซกกี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสนใจกับมวยปล้ำเลยนะครับแต่เขาเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนให้มัน แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับอยากจะลองดูซิว่าเออถ้าออกมาจากการทำงานในออฟฟิศเนี่ยแล้วมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพเนี่ยมันจะต่างกันไหมแกก็เลยบ้าครับ บ้าจี้ครับ ออกจากงานซะงั้นครับ มานี่เลยครับเริ่มต้นชีวิตการเป็นมวยปล้ำครับนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของแซกกี้ฮะ โอเคก็ จบแล้วนะฮะสำหรับการแนะนำตัวละครนะครับผมโดย โชว์เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาอีก เอ่อสักระยะหนึ่งนะฮะแต่ว่าเร็วๆนี้นั่นแหละนะครับ จะเล่นเป็นแบบ Universe นะครับหรือเป็นแบบจักรวาลนะครับผมซึ่งจะไม่มีนักมวยปล้ำของจริงหรือไม่มีนักมวยปล้ำจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรืออะไรมาร่วมนะครับจะไม่มีจอห์นซีน่า เอ เจ สไตล์ แรนดี้ออร์ตัน บล็อกเลสเนอร์ โรแมนเรนไม่มีนะครับมีแต่แค่นักมวยปล้ำที่ผมสร้างตัวขึ้นมาเองนะครับ ก็ เดี๋ยว ต้องรอดูกันครับว่าวันจริงจะมาตอนไหนนะฮะ คลิปนี้ก็ มาทำให้ดูว่าเออผมทำจริงนะว่าเออผมมีหลักฐานนะว่าผมไม่ได้พูดแล้วแบบจะทำไม่ได้นะเออผมมีให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมครับคลิปนี้ก็มาแนะนำตัวละครว่าในสมาคมของเราเนี่ยมีใครบ้างนะฮะส่วนไอ้เรื่อง story หรือภูมิเอ่อพื้นหลังอ่ะนะฮะ ของแต่ละคนมันอาจจะไม่ค่อยครบถ้วนนะเพราะว่า ผมอัดคลิปแล้วเนี่ยผมไม่มีสคริปต์ผมไม่ได้จดผมไม่ได้ เขียนประวัติของแต่ละคนเลย ก็คือนึกอะไรก็พูดไปนะฮะ บางตัวละครครับอาจจะมีประวัติที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับในอนาคต อันนี้ก็แค่เป็น story ที่ผมสร้างหรือกุขึ้นมา เพื่อให้มันดูมี story ไปอย่างนั้นนะครับ วันจริงอาจจะแบบ story อาจจะน่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันวันจริงนะครับ วันจริงจะมาวันไหนไม่แน่ครับ แต่ที่รู้ขอให้รอและติดตามต่อไป เจอกัน สวัสดีครับ